นี่นี่นี่ไม้พูลสองแล้วครับ พูลสองแล้วครับไม้พูลสองแล้วครับแต่มันเป็นคีย์ง่ายมากเลยนะเว้ย
อยากตีอยู่เหมือนกัน
โยนง่าย
อืม แล้วผมยังดูของไม่ไอ้เหี้ยผมยังงงกับไอ้มันอยู่เลย
คีย์แทบ เอองงกันอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันรู้ยังไงว่ามันมีอะไรมั่งว่ามันต้องใช้อะไรมั่ง
งง
อ้าวเหี้ยคนนี้คนนี่หว่าไอ้เหี้ยกูไปกดอีใส่เข่ากูนึกว่าบอทไอ้เหี้ย
จะไปดูเลเวลใช่ไหม
เออ
ไปปะ แป๊บนึงกูดูใน YouTube ก่อนว่าช่องกูขึ้นไลฟ์ไหม จะไม่ขึ้นด้วยนะเนี่ย มันขึ้นแล้วนี่ไงเหงามาเหล่าหน่อย
แล้วผม ละลายขึ้นยังอ่ะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ถ้าพี่มีคนติดตามใน YouTube เยอะอ่ะพี่ก็คนเยอะอยู่
เยอะเฮียเว้ยตาม YouTube ยี่สิบเจ็ดคน
อุ้ยเขาอาจจะดูเข้าเข้ามาหมดเลยก็ได้
ความคมชัดชั้นสูงนี่เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เลยนะเว้ย
ใช่เหรอ
เออ ไปไปเบลล่างไป
ไอ้เหี้ยดีเหี้ยประเทศนี้แม่งแจกรถแรงยี่บ่ายเลย
แต่ว่ามันเสียงหนึ่งไอ้ YouTube อะ
อะไร
มันเสียงตรงที่ว่ามัน delay เยอะ
อืมมันดีเลยไปไม่กี่วิ
delay เยอะมากไม่ไม่ใช่ไม่กี่วิเยอะมากถ้าติม TikTok ยังไม่
หรอ
delay นะ
เออ TikTok ไม่ delay ไอ้ยมันก็ delay หน่อยอะไร
TikTok กับ TikTok กับ Twitch ไม่ delay เลย
หรอ
ใช่แต่อันนี้คือโคตร delay เลย ขึ้นสองช่องทางเลยแล้วกัน สวัสดีครับสวัสดีคนดูด้วยครับผมทางช่องแดงครับค่ายแดงสวัสดีครับ
สองจอย เอานี้พี่ไม่ได้ไปเรียนไงวะ
เออไม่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 พูดเรื่องเรียน
อ๋อโอเค
อ๋อ ต้องลงไลฟ์ในนี้ก่อนว่ะกูลืมแปะลิงก์ donate